สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็เดี๋ยวครูกลับมาให้อีกหนึ่งคลิป ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามนะครับ ที่ท่านผู้ชมในช่อง YouTube ครูเนี่ยเขาถามมานะครับ รถ Honda Nova Sonic อายุการใช้งานประมาณ ยี่สิบ ปีบวก ตอนนี้คือเจอปัญหาครับ น้ำมันเบรกหาย แต่เขาบอกว่าเขาไปตรวจสอบแล้วเนี่ยเขาไม่เจอจุดรั่ว มันต้องมีจุดรั่วครับ ถูกไหมฮะ ถ้ามันไม่รั่ว มันก็ต้องไม่หาย ทีนี้ก่อนที่ครูจะไปตอบนะครับ เดี๋ยวครูมีตัวอย่างให้ดูตรงนี้นะฮะ ทำความเข้าใจกันก่อน ตัวเนี้ยเป็นชุดปั๊มน้ำของพวกตระกูลคลิก ทางด้านใต้เนี่ย ตรงที่ครูเอานิ้วก้อยชี้อยู่เนี่ย อันนี้คือรูครับ เวลาซีลปั๊มน้ำมันรั่วเนี่ย น้ำมันจะออกมาทางรูนี้ อยู่ข้างใต้อย่างนี้นะ นะครับ ถ้าในกรณีที่เราจอดเฉยๆเนี่ย แล้วน้ำมันหยดลงพื้นเลย นั่นแสดงว่าซีลปั๊มน้ำเนี่ยมันรั่วเยอะมาก แต่บางครั้งก่อนที่มันจะไปถึงขั้นรั่วเยอะมากเนี่ย มันจะค่อยๆทำไมครับ ซึม นั้นคำว่าซึมก็คือเราต้องทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ติด แล้วเดี๋ยวพอแรงดันในระบบมันเยอะ แรงดันเนี่ยมันจะค่อยๆดันน้ำออกมา แต่เนื่องจากว่ามันยังอยู่ในขั้นซึม เพราะฉะนั้นพอเราขับขี่รถไปน้ำที่มันซึมมันไหลออกมา มันก็จะทำไมครับ พอมันหยดปุ๊บมันก็จะเจอลมเจอกระแสอากาศแล้วก็ทำไมครับ กระจายเป็นฝอยละอองออกไป เพราะฉะนั้นบางคนบอกว่าทำไมน้ำที่อยู่ในระบบมันหายนะ มันพร่องต้องคอยตรวจสอบแต่ไม่เห็นจุดรั่ว จุดรั่วเกิดได้หลายๆจุด อันนี้คือครูแค่ยกตัวอย่างนะ ว่าไม่จำเป็นจะต้องรั่วจากตรงนี้ก็ได้ ทีนี้มาคำถามของโซนิก มันซึมมันรั่วตรงไหนได้บ้าง อ่ะ เอาที่ตรงตัวแม่ปั๊มก่อน แม่ปั๊มคือที่เราบีบเบรก หนึ่ง น้ำมันเบรกมันจะรั่วซึมระเหยได้คือไหนครับ ตรงฝาปิด ใช่ป่ะครับ ฝาปิด ฝาปิดก็จะเป็นฝาอลูมิเนียม เสร็จแล้วพอเราเปิดฝาอลูมิเนียมเสร็จจะเจออะไรครับ ฝาตัวรองเป็นพลาสติก แล้วก็จะมียางเป็นไดอะแฟม ท่านก็ไปตรวจสอบดูว่ามันโก่งมันโค้งไหม ให้ไปตรวจสอบ สองตรงจุดที่ท่านเอามือบีบเบรกนึกภาพออกนะคือครูหาสื่อที่มันเป็นตัวแม่ปั๊มไม่ได้ ตรงนั้นน่ะไอ้ตรงมือเบรกเนี่ยสมมุตินะครับไอเนี่ยคือมือเบรก แล้วนิ้วโป้งครูเนี่ยคือลูกสูบเวลาเราบีบเบรกเนี่ยมือเบรกจะทำไมครับเบรกแล้วไปดันลูกสูบแล้วลูกสูบจะถอยหลังกลับเมื่อเราปล่อยเบรก ใช้งานไปนานๆเข้าไอ้ลูกยางสองลูกที่มันอยู่กับลูกสูบเนี่ยมันจะเสื่อมสภาพ แล้วตัวเรือนแม่ปั๊มเนี่ยมันจะสึกหรอเป็นตามด มันอาจจะมีน้ำมันเบรกเนี่ยซึมผ่านลูกยางสองลูกนี้ออกมา แล้วมันจะเจอยางกันฝุ่น มันจะมียางกันฝุ่นเนี่ยหุ้มลูกสูบแม่ปั๊มเบรกอยู่ บางทีมันจะค่อยๆซึมออกมา แล้วไอ้ลูกยางตัวเนี้ยมันจะกักน้ำมันเบรกเอาไว้ท่านก็เลยบอกว่าไม่เห็นว่าน้ำมันเบรกมันรั่ว ท่านก็ลองไปแคะตรงอะไรนะฮะตรงยางกันฝุ่นตรงลูกสูบแม่ปั๊มเบรกดู อาจจะเจอเป็นขี้กากขี้เกลือนะครับ ยังไงใช้งานไปตรงนี้ก็จะมีปัญหาสำหรับรถเก่าๆมันจะค่อยๆซึมออกมา สองจุดแล้วนะครับ จุดที่สาม ก็คือตรงแม่ปั๊มเบรกแล้วจะมีสายเบรกถูกไหมถ้าเป็นรถเดิมๆเนี่ยมันจะเป็นท่อยางครูจะเรียกติดปากว่าสายอ่อนเบรก สายน้ำมันดิสเบรกก็ได้ ตรงนั้นก็จะมีน็อตตัวผู้เบอร์สิบสอง แล้วก็จะมีแหวนรองใช่ป่ะครับตัวในตัวนอก เวลาใช้งานไปรถยี่สิบปีครูคิดว่าต้องเคยมีการถอดบ้างแหละ ตรงเนี้ยมันอาจจะซึมหรือลีกเป็นจุดเล็กๆเวลานั่นน้ำมันมันซึมออกมาเราขี่รถไปก็อาจจะปลิวระเหยไป ก็ไปตรวจสอบลองบีบเบรกเอาผ้าแห้งสะอาดเช็ดให้แห้ง แล้วลองบีบเบรกแรงๆดูเอานิ้วไปแตะว่ามีคราบน้ำมันซึมไหม จุดที่สาม ถัดไปครับตรงกระจกตาแมว ใช้งานไปนะครับกระจกตาแมวมันจะทำไมครับเป็นรอยร้าวแล้วมันก็จะมีซีลหรือโอลิงอยู่ข้างๆเนี่ย มันอาจจะซึมก็ได้ ก็ลองเอาผ้าแห้งเอาทิชชู่แห้งๆเช็ด นะแล้วจากนั้นท่านก็ลองบีบเบรกแล้วท่านก็นิ้วแห้งๆของท่านลองไปแตะดูว่านิ้วท่านเนี่ยเปียกๆแฉะๆไหม ฝา ตรงลูกสูบแม่ปั๊ม ตรงไหนครับตรงสายอ่อนที่ยึดกับแม่ปั๊มตรงตาแมวเฉพาะตรงนี้สี่ จากนั้นสายอ่อนเบรกนะครับบางยี่ห้อบางรุ่นเนี่ยเวลาเราเลี้ยวซ้ายเราเลี้ยวขวาเนี่ยไอสายอ่อนเบรกหรือท่อน้ำมันเบรกเนี่ย มันก็จะเกิดการเสียดสีกับไอตัวห่วงตัวคล้อง แล้วในกรณีเคยไปถอดแยกบางทีช่างหรือคนประกอบเนี่ยประกอบกลับแล้วไม่ได้ตามตำแหน่ง สายเนี่ยมันจะเกิดการเสียดสีถูไปถูมา จนกระทั่งสายเนี่ยมันบางครับ แล้วมันอาจจะเกิดตามด หรือเกิดการซึม แล้วมันอาจจะรั่วปลีกเป็นจุดเล็กๆอยู่ตรงจุดที่ตาเราไม่เห็นเพราะว่ามันมีชิ้นส่วนอื่นบังอยู่ ครูเคยเจอบางคันนะครับเขาบอกว่าเขาไล่ลมเบรกไม่มีลมไม่มีฟองอากาศแต่เวลาบีบเบรกเนี่ย <coughs> เบรกมันจม เออแต่ไล่ยังไงก็ไม่มีฟองอากาศแต่เบรกแล้วเบรกมันต่ำเบรกมันลึกเบรกมันจม ปรากฏว่า พอเวลาบีบเบรกไอสายน้ำมันเบรกหรือสายอ่อนเนี่ยมันป่องสมมติปกตินะท่อเนี่ยอย่างนี้พอเวลาบีบเบรกมันป่องอย่างนี้ครับปุ๊บปล่อยแฟบบีบเบรกเป็นอย่างนี้ครับ เนื่องจากสายมันเก่า แล้วไอ้จุดที่มันป่องเนี่ยมันไปอยู่ตรงจุดที่อยู่ใต้ชุดสีที่ตาเรามองไม่เห็นก็ต้องไปแกะเปลือกแกะชุดสีมาตรวจสอบ ห้าแล้วนะครับฝา ด้านหลังลูกสูบตรงที่สายเบรกเข้ากับแม่ปั๊มกระจกตาแมวแล้วก็ไปเช็คสายอ่อนเบรก หก ก็คือตรงจุดที่สายอ่อนเบรกหรือสายน้ำมันเบรก เขาจะมาเข้ากับตรงเนี้ยตรงตัวคาลิปเปอร์เบรก หรือที่หลายๆท่านเรียกว่าแม่ปั๊มเบรกตัวล่าง ก็เหมือนเดิมครับจะเป็นน็อตตัวผู้เบอร์สิบสอง แล้วก็จะมีแหวนรองบนล่าง มันอาจจะเกิดการซึมหรือรั่วเล็กๆพอเวลาเราขับไปมันก็ระเหยปลิวไปแล้วเราไม่เห็น ก็เป็นจุดที่เท่าไหร่ครับจุดที่เจ็ด ใช่ไหมฮะ ฝาหนึ่ง ลูกสูบสอง ท่อบนสามตาแมวสี่ สายอ่อนเบรกห้าอ๋อเป็นจุดที่หก ที่มาตรงเนี้ย เป็นจุดที่หก เสร็จเรียบร้อยเราดูต่อนะครับ บางคนไม่ค่อยได้เปลี่ยนผ้าเบรกเพราะเพราะว่ากลัวใช้เบรกหน้าแล้วเบรกแล้วรถจะล้มจะคว่ำเกิดอุบัติเหตุ ไอ้ลูกสูบเนี่ยมันยื่นออกมาเยอะนานๆเข้ามันจะเป็นสนิม แล้วมันจะเป็นตามด ทีนี้เวลาเราดันลูกสูบกลับเนี่ยเวลาเราบีบเบรกน้ำมันเบรกมันจะซึมผ่านทางตามดออกมานะแล้วมันก็จะไปเกาะอยู่ที่ด้านหลังเบรกผ้าเบรก ผ้าหลังผ้าเบรกก็จะเป็นสนิมผุๆนะท่านก็ไปตรวจสอบดูเหมือนเดิมครับท่านก็ออกมาเช็ดให้สะอาด แล้วท่านก็ผ้าเบรกใส่แล้วท่านหาอะไรขัดไว้ก็ได้แล้วท่านก็ลองบีบเบรกดูว่า มันมีน้ำมันซึมออกมาไหม แล้วจุดสุดท้ายก็คือตรงไหนครับ ตรงหัว ไล่ลม <laughs> คิดว่าในในยี่สิบปีมันต้องมีการซ่อมเบรกบ้างแหละบางทีเวลาเราทำไมฮะเราถอดเบรกมาล้างระบบอะไรอย่างเงี้ย แล้วเวลาเราใส่กลับไปเนี่ยบางทีมันอาจจะมีสิ่งสกปรกไปค้างอยู่ที่ผิวสัมผัสระหว่างหัวไล่ลมกับตัวเรือนคาลิปเปอร์ อาจจะมีน้ำมันเบรกซึมออกมาบ้าง หรือ มันอาจจะรั่วออกมาตรงนี้ก็ได้เนี่ยที่ตรงหัวตรงนี้เลยเนี่ย แต่พอมันรั่วออกมาเสร็จปุ๊บมันมาขังอยู่ที่ตรงยางปิดตัวเนี้ยมันขังพอเวลาเราวิ่งไปมันเกิดความร้อนอะไรเงี้ยมันก็จะปลิวออกไป นั้นครูคิดว่า มันเป็นไปไม่ได้นะครับที่น้ำมันเบรกมันหายแล้วมันจะไม่มีจุดรั่ว ทีนี้ความหมายของคำว่ารั่วกับซึมเนี่ย มันก็แตกต่างซึมคือมันค่อยๆซึมออกมาทีละน้อย บางทีเนี่ยมันไม่เหลือคราบอะไรเอาไว้กับรั่วนี่คือหยดออกมาเลยนะครับ ท่านก็ลองเอาสิ่งที่ครูแนะนำให้เนี่ยไปตรวจสอบดูทีละจุด ถ้าตรวจสอบแล้วเจอว่าสาเหตุมันเกิดจากตรงไหนก็ถ้าเป็นไปได้ก็คอมเมนต์มาบอกด้วยว่าอ๋อจากการไปตรวจสอบตามที่ครูแนะนำเนี่ย ได้เจอสาเหตุของปัญหาละ บางครั้งอาจจะเจอแค่สาเหตุเดียวหรืออาจจะเจอมากกว่าหนึ่งสาเหตุก็ได้นะครับมันเป็นไปได้หลายอย่างเพราะว่า อายุอานามรถมันก็เยอะพอสมควร นะครับก็หวังว่าถ้าท่านไปตรวจสอบแล้วคงจะเจอจุดที่สร้างปัญหาที่ทำให้น้ำมันเบรกมันหายนะก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ